ร้านต้นแบบ 10 บาท ขายมา 30 กว่าปีแล้วจ้ะ ขายดีจ้ะ ก็ตกไปนิดหน่อยช่วงมีโควิดก็ตกไปหน่อย ก็โดยมากก็จะเป็นลูกค้าเก่าๆ ก็มีหลายระดับอะเด็กมั่งผู้ใหญ่มั่ง ก็มีน้ำซุปฟรี น้ำจิ้มฟรี น้ำแข็งก็ฟรี นอกจากเวลากินโค้กกินอะไรน้ำแข็งบาทหนึ่ง บางทีนักเรียนก็ไม่ได้เก็บค่าน้ำแข็งค่ะก็มีก๋วยเตี๋ยว 20 บาท เพราะแก๊สขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวก็เลยต้องขึ้นราคานิดนึง ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวมาก่อนก็10 บาท พอแก๊สขึ้นก็เลยต้องมาขาย 20 บาท ได้ช่วยได้ก็เหมือนว่าเวลาที่คนตังน้อยอ่ะเขาก็จะมากิน บางเด็กบางคนมันก็มามีตัง20 บาทก็ได้กิน2 จานก็อิ่มแล้ว น้ำเราก็ไม่ต้องเก็บตังค์ไง บางคนตังน้อยไงอาศัยช่วงเนี้ย เราอาศัยขายเยอะ ลูกค้าเยอะมันก็อยู่ได้ ถ้ารถบขส.ตรงข้ามสิฟ้าเบเกอรี่ จังหวัดกาญจนบุรีจ้ะ เปิดทุกวันแหละนอกจากเวลาที่มีธุระถึงจะปิด เปิดตั้งแต่ตี 5:30 ปิดบ่าย 2 โมง 095-725-8656 ถ้ามาเที่ยวเมืองกาญนะก็อย่าลืมนะคะ แวะร้านต้นแบบข้าวมันไก่ 10 บาทก๋วยเตี๋ยว 20 บาท อร่อยค่ะ